วันนี้ดิฉันใบเพียรชาวหินฟ้านะคะ ก็จะมาแชร์ประสบการณ์ แล้วก็แชร์วิธีทำในการเรื่องของยาเก้ารสนะคะ ซึ่งเมนูที่จะจะแชร์วันนี้ก็จะมีสองเมนูด้วยกันนะคะ เมนูแรกก็จะเป็นยาเก้ารสคือเมี่ยงคำนะคะ แล้วก็เมนูที่สองเมนูที่สองก็จะเป็นน้ำพริกมะม่วงมะม่วงหาวมะนาวโหนะคะ ตรงนี้ก็เป็นการแชร์ความรู้แชร์ประสบการณ์ แล้วก็สามารถเอาไปประยุกต์ทำที่บ้าน เอาไปที่คลินิกได้นะคะ ในการที่จะเราจะแนะนำ แนะนำไม่ว่าจะเป็นผู้ไข้หรือว่าญาติสนิทมิตรสหายหรือว่าครอบครัวของเรานะคะ ในเรื่องของยาเก้ารสวันนี้ในเรื่องของเมี่ยงคำนะคะ เราจะมาเริ่มต้นกันที่น้ำจิ้มก่อนนะคะ น้ำจิ้มเมี่ยง น้ำจิ้มเมี่ยงของเรา เราทำง่ายๆนะคะดิฉันประยุกต์ใช้ตะไคร้กับข่านี่คือถ้าเป็นถ้าเป็นข่าอ่อนเนี่ยดิฉันจะใช้อย่างละครึ่งกับตะไคร้เลยนะคะ ปริมาณที่เราใช้อย่างละครึ่งกับตะไคร้แต่ถ้าเป็นข่าแก่เราจะใช้แค่ส่วนเดียว เพราะว่าข่าแก่จะมีรสเผ็ดร้อนกว่าข่าอ่อนนะคะ ถ้าถ้าเราใช้เยอะเกินไปเนี่ยมันจะเผ็ดเกินนะคะ มันจะปราลิ้นด้วยนะคะ ต่อมานะคะก็จะมีน้ำมะขามเปียกนะคะ มีน้ำมะขามเปียก มี น้ำตาลอ้อยหรือน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ซึ่งท่านใดไม่มีก็จะใช้น้ำตาลทรายก็ได้ แต่ว่ารสมันจะไม่นุ่มนวลเท่ากับน้ำตาลมะพร้าวนะคะ แล้วก็จะมีเกลือ ตัวนี้ก็คือรสเค็มเนาะรสจะมีเกลือมีกะปินะคะ ที่จะเป็นตัวปรุงในรสเค็มนะคะ ซึ่งอุปกรณ์ในการทำน้ำจิ้มมีแค่นี้นะคะ มีรสเค็มรสหวาน เผ็ดปลาแล้วก็ อะไรคะตะไคร้นี่รสอะไรคะเผ็ดร้อนได้นะคะ แล้วก็สรรพคุณของเขาคือขับลมนะคะ แล้วก็ขับปัสสาวะได้ด้วยนะคะ ในตะไคร้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นตัวยาที่หนึ่งฝาดฝาดในที่นี้เราใช้ กล้วยดิบนะคะ กล้วยดิบหรือแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งคือมะม่วงหาวมะนาวโหนะคะ มะม่วงหาวมะนาวโหนี้จะมีทั้งรสเปรี้ยวรสฝาดนะคะ ฝาดนี่สรรพคุณของเขาคืออะไรคะ สมานนะคะ สมานแผลทั้งนอกและในนะคะ ในลำไส้ในกระเพาะอาหารนะคะ ถ้าอย่างข้างนอกก็จะสมานแผลที่เป็นแผลข้างนอกได้นะคะ อย่างเปลือกแคอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ารสฝาดหวานหวานก็จะอยู่ในตัวของน้ำจิ้มที่เป็นน้ำตาลนะคะ ที่เมื่อกี้ที่แนะนำไปแล้วคือน้ำตาลมะพร้าวนะคะ หวานนี่สรรพคุณของเขาคืออะไรคะ ค่ะบำรุงผิวพรรณทำให้ชุ่มชื่นหัวใจใช่ไหมคะ เวลาเราโหยโหยมาเรากินอะไรหวานๆเราจะรู้สึกว่าชื่นใจใช่ไหมคะ มีกำลังวังชาขึ้นเนาะ อ่ารสหวานไปแล้วนะคะ ต่อไปรสมันนะคะ ในที่นี้เราก็จะมีถั่วลิสงคั่ว มีมะพร้าวคั่วนะคะ รสมันสรรพคุณของเขาคือ รสมันสรรพคุณบำรุงเส้นเอ็นบำรุงกระดูกนะคะ ตัวนี้นะคะ ซึ่งรสมันนี่เราจะขาดไม่ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝาดหวานมันต่อไปเค็มเค็มก็จะอยู่ที่ที่เกลือแล้วก็กะปินะคะกะปิของเราเป็นกะปิเจ เพราะเราทานเจ ท่านใดที่ไม่ได้ทานทานเจ หรือทานมังสวิรัติท่านก็สามารถใช้กะปิข้างนอกทำได้นะคะ เกลือ กะปินะคะฝาดหวานมันเค็มแล้วต่อไปเป็นรสเผ็ดร้อนนะคะ เผ็ดร้อนจากอะไรคะพริกได้นะคะ พริกแล้วก็มีในขิงมีในหอมแดงด้วยนะคะ ที่มีเผ็ดร้อนนะคะรสเผ็ดร้อนนี่แก้อะไรคะ ค่ะบำรุงธาตุไฟทำให้เลือดลมกระจายใช่ไหมคะ ค่ะทำให้การเคลื่อนไหวของปิตะเนาะเกิดในร่างกายเราให้สมบูรณ์นะคะ แล้วก็เผ็ดแล้วก็ไป เปรี้ยวนะคะ ซึ่งที่ส่วนน้ำฟ้านี่มีรสเปรี้ยวเยอะมากเลยนะคะ ในที่นี้จะเป็นมะนาวนะคะ มะนาวแล้วก็เปรี้ยวในมะม่วงหาวมะนาวโห่แล้วก็ตัวแดงๆตัวนี้คือ เอื้องไหมนานะคะ ที่เป็นตุ้มของเขาเนี่ยตัวนี้ก็ทานได้นะคะ มีทั้งรสเปรี้ยว มีทั้งรสหวาน รสเปรี้ยวนี่ช่วยอะไรได้คะ ขับเสมหะ ขับมูกเมือกในลำไส้นะคะ เมื่อกี้เมื่อกี้ลืมบอกนะคะ ที่ว่ารสเค็มอะค่ะรสเค็มนี่ก็จะช่วยในเรื่องของ อะไรคะบำรุงผิวหนังนะคะ เห็นไหมคะที่คนส่วนใหญ่เขาทำปลาร้าทำปลา เขาแปรรูปอาหารนะคะเขาก็จะใช้เกลือไปอาบนะคะ ในในเรื่องของไปแช่พวกนี้นะคะ จะช่วยในเรื่องของรักษากันความเน่าเปื่อย แล้วก็ขับมูกเมือกมันในลำไส้ได้ด้วยสำหรับรสเค็มนะคะ ต่อไปเมื่อกี้บอกพริกไปแล้วมีขิงด้วยนะคะ ที่รสเผ็ดร้อนในขิงมีรสเผ็ดร้อนด้วย แล้วก็มีรสหวานด้วยนะคะ ขิงสรรพคุณของเขาคือ ขับลมแก้อาเจียนได้ใช่ไหมคะ เคยไหมคะที่กินน้ำขิงแก้อาเจียน แก้คลื่นไส้อาเจียนได้นะคะสำหรับขิงค่ะ ต่อไปก็จะเป็น ตัวนี้เป็นนางเอกของเขาเลยนะคะสำหรับคนที่จะทานเมี่ยงคำหรือยาเก้ารสตัวนี้นะคะ ก็คือใบชาพลูนะคะ ชาพลูใบของเขาคือ ทำให้เสมหะงวดนะคะ ดอกของเขาเขาจะมีสรรพคุณตั้งแต่ดอกยันรากนะคะ ดอกของเขา แก้สอเสมหะนะคะ และสำหรับลำต้นแก้อุระเสมหะนะคะ ส่วนรากแก้คูถเสมหะค่ะ สรรพคุณของเขานี่มีตลอดตลอดตั้งแต่ ดอกจนถึงรากนะคะ ค่ะ แล้วก็รสต่อไปนี่เป็นรสอะไรคะ รสหอมเย็นนะคะ รสหอมเย็นนี่ในที่นี้เราใช้กุหลาบมอนนะคะ กุหลาบมอนก็จะช่วยในเรื่องของบำรุงหัวใจใช่ไหมคะ รสหอมเย็นนะคะ แล้วรสเมาเบื่อล่ะคะ รสเมาเบื่อได้จากอัญชันนะคะ จะมีรสเมาเบื่อ แต่เราใช้ดอกนะคะ มาทำอาหารให้เป็นยานะคะ ดอกอัญชันบำรุงสายตาได้ด้วยนะคะ ฝาดหวานมันเค็ม เปรี้ยว เผ็ดร้อน หอมเย็น เมาเบื่อ ครบหรือยังคะ ครบเก้าตัวยังคะ อ่า ขมใช่ค่ะ ขมจะอยู่ในไหนคะ ขมจะอยู่ที่เปลือกมะนาวนะคะ รสขมช่วยอะไรคะ แก้ไขบำรุงน้ำดีนะคะ อย่างช่วงของโควิดนี้ก็รสขมในฟ้าทะลายโจรเนาะที่กำลังโด่งดังนะคะ พอจะจำได้แล้วนะคะ ในตัวยาเก้ารส ตอนนี้ก็จะมาดูว่าขั้นตอนของการทำน้ำจิ้มทำอย่างไรนะคะ อย่างที่เมื่อเมื่อกี้บอกไปแล้วว่าใช้ตะไคร้กับข่าเนี่ยค่ะ อย่างละครึ่งสำหรับข่าอ่อนนะคะ แต่ถ้าข่าแก่ใช้แค่หนึ่งในสามของตะไคร้นะคะ เอาหั่นฝอยแล้วก็ไปบดให้ละเอียด จะบดละเอียดโดยวิธีตำ โดยวิธีไปใส่เครื่องปั่นก็ได้นะคะ แล้วก็เอามาคั่วให้หอม คั่วให้หอมเสร็จ เราก็จะปรุงรสโดยใช้น้ำมะขาม ใช้น้ำตาล ใช้เกลือ ใช้กะปินะคะ ในการปรุงรส ใครที่ชอบหวานก็อาจน้ำตาลอาจจะเยอะหน่อย ใครที่ชอบเปรี้ยว ใช้น้ำมะขามลงไปตัดนะคะ ลงไปปรุงด้วย เราสามารถปรับตัวเองได้ ปรับสูตรตัวเองได้ว่าเราจะเอารสไหนสำหรับน้ำจิ้มนะคะ ถ้าเรามีผลไม้รสเปรี้ยวเยอะ เราก็อาจจะเอาน้ำจิ้มที่รสหวานนำนะคะ แล้วก็ถ้าท่านใดที่ชอบรสเปรี้ยวก็อาจจะเติมน้ำมะขามลงไปเยอะๆหน่อยนะคะ สำหรับที่ว่าบอกไปแล้ว ใครไม่มีน้ำตาลมะพร้าวใช้น้ำตาลทรายได้นะคะ แต่รสมันจะค่อนข้างโต่งนะคะ มันจะไม่นุ่ม ท่านสามารถปรับได้นะคะ ในพื้นที่ของท่านมีรสเปรี้ยวอะไรสามารถเอามาแทนได้ ในช่วงที่เราทำน้ำจิ้มใช่ไหมคะ เราคั่ว ข่ากับตะไคร้ให้หอมๆเสร็จแล้วเนี่ย เราก็เอาน้ำน้ำตาลลงได้ เอาน้ำน้ำมะขามลงได้นั่นนะคะ ช่วงที่ปรุงรสเราจะเคี่ยวไปในตัวนะคะ ก็ ในเรื่องของ เมี่ยงคำหรือว่ายาเก้ารสนี่ก็ครบในขบวนการทั้งหมดแล้วนะคะ
อยากจะเสริมว่าโดยเฉพาะช่วงลองโควิด สองร้อย อาการเนี่ย เราเจออยู่แล้วไม่มากก็น้อย ดังนั้นเมี่ยงสดนะคะ ตอนนี้ที่คลินิกแนะนำให้ ให้คนป่วยทำสิ่งเหล่านี้ ทานทุกวันนะคะ ประมาณ เจ็ด วันก็จะสามารถช่วยอาการไม่พึงประสงค์ที่เกิดจากอะไรต่อมีอะไร สองร้อยนี่อาจจะน้อยเกินนะ อาจจะมีมากกว่านี้ ดังนั้นก็ก็เราสามารถแนะนำให้ผู้ไข้เราได้ นะคะ เขาก็จะสามารถไปต่อที่บ้านเขาได้นะคะ ลองลองดูนะคะ สูตรนี้สามารถช่วยได้นะคะ กับผู้ป่วยลองโควิด โดยเฉพาะเรื่องของเสียง แล้วตอนเย็นชอบป่วย แล้วก็อาการปวดท้องลมในท้องตลอด แล้วก็ไม่รู้รส เป็นเยอะอยู่นะคะ ไม่ได้กลิ่นไม่รู้รสนะคะ
ลิ้นไม่รู้รสอย่างเงี้ยนะคะ
ลิ้นต่างๆนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวพวกเราลองชิมดูนะคะอร่อยมากค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเสริมเสริมอีกนิดนึงนะคะทำไมเราต้องทำตัวเมี่ยงคำนะคะ เมี่ยงคำมันจะไปปรับสมดุลร่างกายนะคะ ปรับธาตุทำให้ธาตุทั้งสี่บริบูรณ์นะคะธาตุใดธาตุหนึ่งถ้ามันไม่ กำเริบหย่อนพิการเนี่ยมันมันบริบูรณ์เนี่ยเราก็จะไม่เจ็บไม่ป่วยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอันนี้คืออาหารปรับธาตุทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าทำได้อย่างที่หมอโก้บอกว่าอาทิตย์ละครั้ง ถ้าเราไม่มีเวลาเดือนละครั้งก็ยังได้ เราสามารถทำง่ายๆที่บ้าน เราเห็นเขาขายไหมคะ เขาก็มีไม่กี่อย่างนะคะ เขาจะมีแค่มะนาว มีแค่หอมแดง มีแค่ขิง มีแค่พริกกับเป็นหลักนะคะ แล้วก็มีพวก ถ้าเขายังทานพวกอันนั้นเขาก็จะมีกุ้งใช่ไหมคะ ค่ะ จะมีกุ้งแห้ง ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือ รายละเอียดของเมี่ยงคำนะคะ ใช่ค่ะ มีหัวหอมด้วยค่ะ มีหอมแดงเมื่อกี้ที่บอกว่ารสเผ็ดร้อนตัวนี้ อย่างนี้ก็แก้หวัดได้ดีใช่ไหมคะ ใครที่ท่านท่านใดที่มีลูกเคยเอาหอมแดงทุบไว้หัวเตียง หรือว่าปลายเท้าเด็กไหมคะ เพราะว่าตัวเองเคยใช้กับลูกตอนเด็กๆด้วยค่ะ เวลาเขาเป็นหวัดนะคะ อันนี้เดี๋ยวให้ทุกท่าน
มาหยิบ มาหยิบเองเนาะ
ค่ะงั้น